สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้นะครับเนาะสี่ฮานอยก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆแนวทางมาแค่รอบเดียวก็คือในฮานอยกาชาดเนาะมา เก้าสอง ตรงๆเน้นๆแล้วก็รูดเก้านะครับ ส่วนสามนอยหลักๆก็คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขออภัยนะครับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวัน ที่สองนะครับพี่ๆสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับแนวทางตัวเลขก็ทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม กาชาดวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับรูดไปที่ เลขเจ็ด เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้า ส่วนฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ ส่วนฮานอยพิเศษวันนี้นะครับให้ไปที่เลข สี่กับเลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปด แปดสาม แปดห้า แปดหก สี่สาม สี่ห้า สี่หกนะครับสามตัวให้ไปที่สี่แปด สามนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ขอให้มานะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หลุดนะครับสามนอยหลัก อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ปกติผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขเก้านะครับสายรูดให้ไปที่ เลขเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ดนะครับสามตัวแปดเก้าเจ็ดนะครับเนาะ ก็มีพี่ๆสมาชิกนะคอมเมนต์มาบอกว่าขอให้แตกสามตัวนะครับพี่เนาะช่วงนี้ก็คือสองตัวก็ลำบากนะครับพี่เนาะช่วงนี้สองตัวก็ลำบากต้องขออภัยจริงๆสามตัวนะครับ น้องแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆเนาะก็อยากให้พี่ๆสมาชิกมีโชคทุกท่านนะครับ วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขศูนย์ กับเลขหกรูดไปที่ เลขหกนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดนะครับสามตัวศูนย์หกหนึ่ง สำหรับแนวทางนะครับสี่ฮานอยวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเนาะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ